สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามายืนอยู่ที่วัดพระพุทธิสวงมุนีครับที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับอยู่ในแคลิฟอร์เนียแล้วอยู่ไม่ไกลจากที่พักของพวกเรานะครับที่สต็อกตันแล้วเราเห็นนะฮะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับมีการผสมผสานของชาวกัมพูชา ชาวพุทธก็คือชาวไทยเราด้วยนะครับพระที่นี่มีอยู่ประมาณสี่รูป แต่ที่เห็นด้านหลังนี้ทั้งหมดนะครับ ตอนแรกผมมาก็ยังแปลกใจอยู่ เพราะเข้าใจว่าเป็นบ้านอาคารสำหรับที่พักของคนปกติธรรมดาหมายถึง ไม่ใช่พระนะครับ แต่กลายเป็นว่านี่คือพระอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังจะดำเนินการเรื่องการก่อสร้าง จะเห็นใช่ไหมครับว่าศาสนาพุทธเนี่ยนะครับสามารถจะลงจิตใจไปทุกหย่อมย่าในทั่วโลกเลยนะครับ อย่างน้อยคือเรามีกล่องความสุข แปด ด้านเรื่อง Happy Workplace มีอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องของหลักศาสนา Happy Soul ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีครับ แล้วการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์วันนี้เนี่ยพวกเราที่เดินทางมาที่แคลิฟอร์เนีย เรามีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากพุทธศาสนานะครับหรือที่วัดแห่งนี้ให้มาทำอาหารมาปรุงอาหาร แล้วก็ยังมีประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะครับได้แวะเวียนมาจะเป็นทั้งชาวไทย ชาวกัมพูชา และอื่นๆฮะมีชาวลาวด้วยนะครับมาผสมผสานโดยที่ทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาหรือแคลิฟอร์เนียให้การสนับสนุนในการจัดตั้งวัดแห่งนี้ แล้วถือนะครับว่าอาจจะแปลกหูแปลกตาสักเล็กน้อยนะครับกับพระอุโบสถหลังนี้นะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าการที่เราจะมีจิตใจให้เกิดความสงบทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ตรงนี้นะครับที่เป็นหลักการส่วนหนึ่งที่พวกเราชาวพุทธ หรือพวกเราที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศไทย แล้วก็ชาวกัมพูชาหรือชาวลาว หรือประชาชนชาวอเมริกันก็แล้วแต่นะครับแม้แต่ผมเองผมเป็นคริสเตียนเนี่ยนะครับก็ยังเข้าใจว่าการมาที่วัดแห่งนี้ก็ต้องให้ความเคารพให้ความศรัทธา และก็ต้องยำเกรงนะครับในสิ่งที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนต่างๆได้ เคารพนับถือเนี่ยนะครับเราต้องให้ความเคารพจริงๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับกล่องความสุขแปดด้านเรื่อง Happy Soul ยังบอกถึงเรื่องของปัจจัยที่จะทำให้คนนั้นมีการหยุดนิ่งมีสติในการคิด แล้วก็ไม่ล่วงละเมิดสิทธิคนอื่น สิ่งพวกนี้ครับในศาสนาทุกศาสนานั้นพยายามจะลงให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมในภาพรวมครับวันนี้ทั้งวันนะครับเราได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ยังอยู่ในแคลิฟอร์เนียยังอยู่ในสถานที่ที่ถือว่าสุดยอดจริงๆครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราได้มีโอกาสไปแบ่งปันความรู้ไปศึกษาไปดูแม้แต่ที่ museum หรือพิพิธภัณฑ์นะครับเราก็เห็นนะฮะความหลากหลายของวัฒนธรรมของชาวอเมริกันไม่ธรรมดาจริงๆครับมาที่นี่ก็สุขใจมาที่นี่ก็ยังอิ่มเอิบครับแน่นอนครับเราคงจะเอาหลักการทางศาสนาทุกศาสนามาจรรโลงจิตใจท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่มีความประสงค์ต้องการจะฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ต้องการอยากจะได้วิธีการในการดูแลการเป็นที่ปรึกษา หรืออาจจะต้องอาศัยเรื่องเชิงระบบในการเปรียบประเมิน หรืออาจจะต้องไปจัดวางระบบเรื่อง เค พี ไอ Balance Scorecard Competency ติดต่อผ่านรายการเก่งยกกำลังสามสถานีทุนมนุษย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้า อย่าลืมนะครับเรามีวิทยากรเรามีคณะทำงานที่ปรึกษาหลากหลายครับมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน หลักสูตรในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ หลักสูตร แน่นอนครับเราเป็นระบบพี่เลี้ยง เราจะช่วยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็จะต้องวัดผลให้กับองค์การของท่านให้ประสบความสำเร็จได้ครับเอาละครับวันนี้ผมขอ สุดท้ายที่วัดแห่งนี้นะครับท่านใดที่เป็นชาวพุทธศาสนาแล้วอยากจะแวะเวียนมากราบไหว้สักการะบูชา หรืออยากจะมาสนับสนุนหรือบริจาคเงินนะครับยินดีนะครับแล้วติดต่อผ่านมาที่รายการหรือมาที่วัดเลยนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีครับช่วงนี้ครับขอพักสักครู่นะครับ